รู้ไหมว่าแรดไม่ได้มีแค่เขาเดียวเสมอไป ผมเชื่อว่าหลายคนเข้าใจผิดมาตลอด วันนี้ผมจะมาเปิดโลกให้ทุกคนได้รู้เรื่องลับๆของแรดที่อาจไม่เคยรู้มาก่อน เคยเห็นแรดอินเดียกันไหมครับ ใช่แล้วครับ พวกเขามีเขาเดียวโดดเด่น แต่รู้ไหมครับว่าแรดชนิดอื่น เช่น แรดขาวและแรดดำมีสองเขา เฮ้ย จริงดิ ผมนึกว่าแรดมีเขาเดียวหมดเลยนะเนี่ย เพื่อนผมคนหนึ่งเคยอุทานแบบนี้ตอนที่ผมเล่าให้ฟังครั้งแรก แต่เดี๋ยวก่อน ความลับยังไม่หมดแค่นี้ เขาของแรดไม่ได้ทำจากกระดูกเหมือนเขาสัตว์อื่นๆนะครับ แต่มันทำจากเคราติน ซึ่งเป็นส่วนประกอบเดียวกับเล็บและเส้นผมของเรานี่เอง น่าทึ่งใช่ไหมล่ะ แล้วทำไมต้องมีเขา นอกจากใช้ป้องกันตัวจากสัตว์ผู้ล่าแล้ว พวกเขายังใช้ขุดดินหาอาหาร และต่อสู้เพื่อแย่งชิงคู่ครองอีกด้วย สรุปง่ายๆ แรดไม่ได้มีแค่เขาเดียวเสมอไป และเขาของพวกเขาก็ทำจากเคราติน ไม่ใช่กระดูก เรื่องลับๆที่น่าสนใจใช่ไหมล่ะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเรื่องราวสนุกๆอีกเพียบ